เอ้ยดูได้ไหนกุญแจอยู่ไหน เอาได้ไงได้ไง ใจเย็น
รถเป็นอะไรอ่ะเห็นปะ
เฮ้ย คุ้นๆเลย
อ๋อเปล่าอ่ะ
อย่าบอกนะรถเสียตายไม่ติด
แค่สตาร์ทไม่ติดอ่ะ
กูว่าแล้ว
ทำไมไม่ใช้น้ำมันทู
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ แชปปี้ชมพูพิง
ฮะ ให้ละกันอ่ะ วันนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่ามีน้ำตาแตกน้ำตาย้อยแน่นอน ผมไปเห็นมาใน TikTok อ่ะขอเท้าความก่อนคือไปเห็นมาใน TikTok เขามีแฮชแท็กธิดาซาตาน คือแบบ
ไออันนี้เรายังไม่ได้ดูหมดนะทุกคนเราดูคร่าวๆมาแล้ว
อ่ะ ก็คือดูคร่าวๆมาก็เลยคิดว่าแม่งน่าสนใจน่าจะเอามาทำคลิปได้ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกัน
แล้ววันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือชมพูพิงมาร่วมรายการด้วยนะคะ
ก็คือ ถ้าผมดูคนเดียวนี่คงไม่ฮาต้องให้ภูมิมาดูด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปจัดไป
ไป
โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยถ้าใครอยากไปหาดูนะก็ search ใน TikTok ว่าอะไร
แฮชแท็กธิดาซาตาน
ไปแฮชแท็กนะธิดาซาตานไปหาดูกันได้โอเค
แฮชแท็กเลยนะแฮชแท็ก แต่เดี๋ยวก่อนเอาผ้ามาทำไม
เตรียมไว้ <laughs> เตรียมไว้ผมเป็นคนที่เวลาขำแล้วน้ำตาจะไหลโอเคนะไปภูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะ ไปชมกันได้เลยฮะ
Let's go
หนึ่งวันหลังจากดูธิดาซาตาน 2วันหลังจากดูธิดาซาตาน หลังจากวันที่ดูธิดาซาตานอยู่ทางซ้ายอีมาเข้ามา ยี่อยู่
<laughs>
หนึ่งวันหลัง
ทำไมวะ
ไอคำเนี้ยมาคำยอดฮิต
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
อันนี้ยังเบเบบอกแค่นี้อันนี้ยังเบเบ
อันนี้เราดูคร่าวๆมาแล้วนะคะ
คร่าวๆอันนี้คือดูแล้วคือยังไม่หามากไปต่อ มาละ
มีสปอนเซอร์ใหม่เหรอ
ฮะ
พ่อใครอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ พูดว่าอะไรอ่ะพูให้เดาพูดอะไรอีกรอบนะเอาใหม่อีกรอบนะ
ขอใหม่ได้ไหมขออีกรอบ
มีสปอนเซอร์ใหม่เหรอ พ่อใครอ่ะ
พูดว่าอะไร
ซื้อเสื้อมาใหม่เหรอ พ่อใครอ่ะ
เกี่ยวแล้ววะ อะไรนะซื้อเสื้อมาใหม่เหรอพ่อใครพี่ว่า
เออ
อะไรวะ
อาจจะขยี้อยู่ให้แหละ
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะเรามาดูคอมเมนต์ก่อน
แต่คือประเด็นอยู่ที่ว่า นางเอกมีการแบบเขาเรียกว่าเครื่องหมายงงอ่ะ
เขานี่ยังไงเขามาลงให้ไงอ่ะดูคอมเมนต์เขาอะไรว่านางเอกคือความจำดีมากเพราะจำ ทั้ง บทตัวเองและบทตัวเอง
บทตัวเองทั้งหมดเอง เขาพูดอะไรอีกอ่ะ
บ้าเอ้ยอ่ะอ๋อนี่ไงมีคนบอกมาแล้วมีสปอนเซอร์ใหม่เหรอ
พ่อใครอ่ะ
พ่อใครอ่ะอ๋อเฮ้ยเป็นไม่ได้
เฮ้ยสปอนเซอร์ใหม่เหรอ
ไอ้
พ่อใครอ่ะ
ซื้อสกอตไบมาใหม่แล้วพ่อใครอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> บ้าจังวะ
มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องวะเน
เอออะไรเสริมสะโพกมาใหม่แล้ว
หมออะไรนะ
อะหมอไหนอ่ะ ไม่ก็ช่างนะ สรุปพูดว่าอะไรนะ
น้องว่า อะไรวะลืมแล้วอะ
เออช่างมันเถอะไปหาเอาเองนะทุกคนเอา
ไปคำอื่นคำอื่นคำอื่น
ดูกันต่อ
ค่ากิจกรรมนักศึกษาเทอมหนึ่ง ค่าโต๊ะเรียน3,000ค่าห้องกิจกรรมเชียร์10,000
ไม่ได้ปะ
ค่าสตูดิโอ10,000ค่ากิจกรรมรับน้องนอกสถานที่20,000
แพงจังวะ โอ้แพงจังวะรวมทั้งหมดแล้วแหละ
ทำไมแพงจัง
75,000
ใส่อะไร
รวมกันเป็น75,000นี่มันจะบ้าไปแล้วนะ
แกสิบ้า ทำกิจกรรมมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายจะให้พวกฉันออกให้พวกแกหมดหรือไง
เฮ้ย อันนี้ยังไม่หาว่ะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเอาไม่ใช่ทีเด็ด
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ใหม่แล้วใหม่แล้วนี่แหละทีมงานคุณภาพ เฮ้ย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 
<laughs> เดี๋ยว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 ทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
ภาพหลุด
ภาพหลอนภาพหลอน อะไรอ่ะดูใหม่แล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหม
คือ โอ้อะไรวะดูคอมเมนต์หน่อยดูคอมเมนต์หน่อย
เออ
อะไรอ่ะ ไม่เน้น CG เน้นมีซีน โอ้เขาจงใจแหละดูออกผู้กำกับเป็นคนอินเดียทำไมวะ อ่านต่อใช่เลย
ใช่เหรอผู้กำกับเป็นคนอินเดียเหรอ
เขาเรียกว่ามุกอ่ะไปกันต่อไปกันต่อ
มีสปอนเซอร์ใหม่เหรอ พ่อใครอ่ะ
เอ้ยทุกคนรู้แล้วคลิปนี้เรารู้ว่าเขาจะจู่โจมเกี่ยวกับอะไร
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาละ
อิสลาม
อิสโปยสมวยแหละอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะอิสปอย
สม
สมัยเหรอ
ไมเหรอ
ป๋ออะไรยะ
ปอยายครับ ปอครับยะ
อ๋อเหมือนว่าให้เราฟังว่าสมมติเขาแบบเราฟังแบบไหนอ่ะ
ก็คือฟังอ่ะใครแปลออกก็เม้นมาใครแปลออกก็เม้นมา
เออ เสริมสะโพกมาใหม่เหรอหมอไหนอ่ะ
อะไรวะเนี่ย อันนี้
วันแรกหลังจากได้ดูเรื่องธิดาซาตาน
อันนี้ก็เหมือนกับคลิปแรก
เอาวันแรกวันแรกวันแรก
วันที่สามหลังจากได้ดูเรื่องธิดาซาตาน
เขาก็เหมือนกับพระเอกอยู่นะ
หนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ไอได้ดูธิดาซาตาน
อะไรวะ
ที่รักยูใช้แปรงสีฟันของไอเหรอ
เฮ้ยเขาเหมือนเลยอ่ะ
ไอจะขยี้ยูให้แหลกเลย
บ้า
อาจจะคิดเยอะอะไรขึ้นเลย
ไปต่อไปต่อ
ฉันไม่ขายก็ได้ ถือว่าทำทานก็แล้วกัน
อิสไปไหน กลับมา นี่เป็นคำสั่ง
นี่เป็นคำสั่ง
ยายไม้ขโมย
ฮะ ยายหมาขโมยคืออะไรอะไรอ๋อในนี้เขาบอกว่าทายให้ถูกดีเพื่อว่าอะไร
ไม่ ยายไม่ขโมย
ยายไม้ขโมยฮะ ยายไม่ขโมย
ยายไม่ขโมย
ยายแมวขโมย
ยายแมวขโมยฮะไอ้แล้วทำไมเราต้องสำเนียงเหมือนเขาด้วย
<laughs> รอภาคไทยอยู่นะอ้าวนี่มันภาคไทย นี่ก็ภาคไทย
แต่ว่าพระเอกอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนิดนึงนะคะ
ในเรื่องพระเอกแสดงดีสุด ยายแมวขโมยใช่ไหมฮะ มีภาคไทยไหมก็ฟังไม่ออก <laughs> โอเคโอเค
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
เออไอกลัวแล้วอะ เอาไปต่อ เฮ้ย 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 อุ้ย อะไรวะ
อุ้ยนางเอกเจ็บนะน่ะ
อุ้ย นี่ไงไอจะขยี้ดูให้แหลก
คนที่เล่นหนังเนี่ย
เอาเหรอเรื่องนี้เหรอเอาเหรอ
คนนี้แหละที่เล่น
เอาไปต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ย
เอ้า รถเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เห็นปะ
คุ้นเลย จะบอกนะรถเสียสตาร์ทไม่ติด
ไม่ติดอ่ะ
กูว่า
ไม่ใช้น้ำมัน 2TDD
นั่นไง
เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียร์ทั้งนั้นแหละ
ไม่ติดจ้ะ
ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ไดเกียร์ก็มา ไปต่อ
ทุกคน
วันที่หนึ่งหลัง
เฮ้ยนี่ไปแล้วดูต่อ
ไปกลับไปอาจจะให้เขาหาห้องใหม่ให้
ไม่ไป
ออกมา
ฉันไม่ไปปล่อยนะ
ออกมา
บอกนะ เต็นท์พัง
ออกมา
เอาไปเอาไป
จากอินดี้ไปอินดี้แล้ว
เอาดูคอมเมนต์หน่อย ไม่เน้นสมจริงเน้นสมมุติ เห็นเงาคนพังเต็นท์ด้วยโอ้ใช่เหรอ หนังตลกแหละ เขาชอบจังหวะทีมงานชุดแดงทุบเต็นท์ ไม่เอาอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาต่อเอาดูไปสักครั้ง
ไปกลับไป
เต็นท์
จะให้เขาหาห้องใหม่ให้
ไม่ไป
ออกมา
ฉันไม่ไปปล่อยนะ
ออกมา
เอ้ยดูนี่ไหนชุดแดงไหน เอาได้ไง ยังไง เต็นท์พัง ไอ้ผู้ชอบดูต่อดูต่อ
เช่น ช่วยฉันรูดซิปหน่อยสิ
ใจเย็น ใจเย็น
เดี๋ยวแคปชั่นจะไม่เย็นเลย
ละครดีๆที่ต้องดู
ผู้กำกับรีบใช่ไหม
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
ไอ้จะขยี้อยู่ให้แหลก ผู้กำกับรีบอ่ะ
คือหาเริ่มมาแล้วเริ่มคือว่าเริ่มข้ามขั้นหาแล้ว โอเค ดูต่อดูต่อ
เจทานใส พรุ่งนี้ฉันจะขยี้ให้แหลก
ใหม่แล้ว
คอยดู อย่าลืมมาซองมาแจกล่ะ
อ๋ออันนี้มีคนพากให้ไง
ฉันจะได้ช่วย ใส่ซอง เธอจะได้มีทุน ไม่ต้องลดตัว เป็นแลกกับใครอีก
อ๋ออันนี้ฟังง่ายขึ้นมีคนพากให้อันนี้มีคนพากให้ดูคอมเมนต์ดิ
ไอจนโอ้โห
เลิศมากในที่สุดก็มีภาคไทย นี่อะไรกัน
เราไม่ดีปะ
น้ำไม่ได้ถึงบ้ามึงแค่อยู่ นี่มาแล้วไอ
เดี๋ยวพระเอกก็ยืนนะ เห็นปะพระเอกก็ยังเอามือไต่ขอบน้ำเลยคุณไม่เนียนเลยนะครับ
โอ้ฉากนี้ไม่เนียนเลยดูคอมเมนต์หน่อยสิ เบื้องหลังยังขำขนาดนี้ ไม่เน้นสมจริงเน้นสมมุติอีกแล้ว
มาอีกแล้วค่ะ
พาไปดู
ธาตุไฟคือความร้อนแรง พร้อมแผดเผาทุกสิ่ง
แทบจะไม่ใช่ละครเริ่มเต้นแล้ว
แรงอีก
เดี๋ยวนะ ปล่อยเวลา
แรงอีก
มาแล้ว มาแล้วดูท่า แรงอีกแรงอีก
Please kill this love
แจ็คพิงมาเลยนะ
ธาตุลมคือความพลิ้วไหว
นี่ธาตุลมมา
ฉับไว
อย่าบอกนะ
พลิ้วอีก
พลิ้วอีกมาแล้ว อ๋ออันนี้ยังเบาๆเบาๆ
นางแบบมาเล่นหมดเลยนะเนี่ย
ใช่เหรอ
ทุกคนเลยเป็นนางแบบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ออกบัลเล่นี่ออกไง
นี่ออก
นี่ออกรถแห่
ออกมาตั้งน้ำตา
ใช่ใส่ พรุ่งนี้จะคุยอยู่อะไร คอยดู
อย่าลืมเอาซองมาแจกนะ ไอจะได้ช่วย ใส่ซอง อยู่ก็ได้มีทุน
ช่วย
ไม่ต้องเอาทั่ว
โฟกัสที่มือ
ไปแลกกับใครอีก
ที่แม่ไม่เสร็จไม่พูดที่ไม่ ห้ามพูดที่ไม่
กูฟังไม่ออก
อย่าลืม
ไปต่อ อะไร
ขับท้ายเซนเซอร์
อยากเรียนที่นี่จนเนื้อเต้นเลยใช่ไหม
อะไร
อยากเรียน
อยากเรียนกิติกอะไรวะ
อยากเรียนมาละมุดจนเนื้อเต้นเลยใช่ไหม
ดูต่อ ย้อนกลับไปดูนะ
อยากเรียนที่นี่จนเนื้อเต้นเลยใช่ไหม
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเพิ่งลองเปิดคอมเมนต์ดูสิ อยากกินไอติมกะทิจนเนื้อเต้นเลยใช่ไหม โอเคครับทุกคนคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะฮะก็เป็นไงบ้างกับธิดาซาตานแฮชแท็กธิดาซาตานนะไปหาดูกันได้
ก็ซึ่งก็ขอบอกกันเลยว่าหนังเรื่องนี้มันอันนี้เราไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจให้มันโป๊ะนะคะทุกคนแต่คือ
จับผิดนี่รู้เลยอ่ะ
คือมันออกแนวหนังแบบหูย
หนังมีพลัง
อ่ะแบบหนังเขาเรียกว่า
ผู้กำกับเขาอันนั้นหรือเปล่า
energy
ผู้กำกับเขา อยากให้เป็นอย่างนี้หรือเปล่า
แต่จริงๆนะทุกคนมันไม่ใช่หนังแบบตลกนะมันเป็นหนังแบบ โหดอะไรหนังแบบ
หนังปล่อยพลัง
หนังรักหนังอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าอันนี้มันกลายเป็นตลก
สรุปเลยภูชอบอะไรมากที่สุดในที่เราดูมาทั้งหมดอะภูชอบอันไหน
ถ้าดูมาทั้งหมดนะ อันนี้อันนึงอ่ะที่น้องขำหนักเลย
ไอเต็นท์พังอะนะ แล้วเห็นไอคนเสื้อแดงอยู่ข้างหลังกำลัง
ใช่คือแบบ
ทำลายเต็นท์อยู่
บอกว่ามาหลบเดี๋ยวไอจะพาไปเต็นท์อื่นอะไร แต่พักมันถล่มลงมาหมดเลยอะ ไม้เมยอะไรก็ล่วงลงมาหมด
ก็เข้าท่าใครมีอะไรฮาๆหรือว่า
อะไรพี่แชมป์ชอบอะไร
เจ๋งๆฮะ
พี่แชมป์ชอบอะไร
พี่เหรอพี่ก็ชอบไอเต็นท์เอ้ยไม่ใช่พี่ชอบอันนี้ อะไรนะ
ไอ
รถเสีย
อ๋อรถเสียสตาร์ท
รถเสียตามไม่ติดอะ <laughs> โคตรเหมือนเลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับใครอยากให้เราดูหรือว่าอยากให้ ทำอะไรก็เม้นมา
และใครอยากให้ชมพูมาร่วม react กับพี่แชมป์อีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ก็นั่นแหละครับตามนั้นเลยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปสู่ 1,000 sub ด้วยกันนะฮะ
ขอฝากช่องชมพูพิงด้วย
ครับ
ก็เอ้ยไปดิฝากช่องชมพูพิง channel ด้วยนะคะ PINKCHANNEL นะคะเดี๋ยวให้พี่แชมป์ขึ้นเลยให้ข้างล่างแล้วกันนะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย